สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน ABJ มาแล้วจ้า สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC 7,500 ท่านของเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ใกล้สิฮอดหมื่นแล้ว ดันๆ ในเด้อพี่น้องเด้อ บอสโจเพิ่นก็เชียร์อยู่ให้ฮอดแสนไวๆว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวถ่ายคลิปแอดเพ่นก็สิเปิดบอสโจเพิ่นฝากช่องให้แอดเพ่นเนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณบอสโจหลายๆนะคะ เพิ่นมาอุดรวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมาเนาะ เพิ่นก็ได้มีโอกาสได้พบพ้อเพิ่น เพิ่นก็บอกเลยว่าเพิ่นกรุณาแอดเพ่นอย่างสุดๆเลย เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ท่านรับชมรับฟังเนาะพี่น้องเนาะ แอดเพ่นก็เฮ็ดคลิปไว้อยู่ ย้อนกลับไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้อ แอดเพ่นขึ้นหน้าปกว่า บอสโจทำไมตกใจ ซั่นว่าเนาะ ลาวบอกว่าลาวตกใจเบิดเลย กำลังกินหมากส้มที่แอดเพ่นไปฝากอยู่พอดีเนาะ เอา สำหรับเช้านี้นะคะ แอดเพ่นก็มีเรื่องราวข่าวสารของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาเว้าให้กันฟังเนาะ บอสโจเพิ่นก็บ่ได้โพสต์ว่า ค่ำนี้แสดงอยู่ที่โนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู พี่น้อง อยู่ที่บ้านโนนศิลา ตำบลโนนสัง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ป๊าด พี่น้องเอ้ย ต้องบอกว่าโคตรโคตร แล้วก็โคตรอาญะ <laughs> สามโคตรโลดเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย โพดโพบักโมบักแตงเด้อพี่น้องเด้อ จะแม่นคักแม่นแน่ บอกเลยว่าสนามกว้างใหญ่ไพศาลเท่าใดก็เต็มเท่านั้น แอดเพ่นยังงงอยู่ว่าเพิ่นเหลียวเห็นบ่น้อ ผู้เพิ่นอยู่ไกลๆอะนะ แอดเพ่นมา เพิ่นมาอุดรเดือนที่แล้ว แอดเพ่นนั่งอยู่กลาง ก็แทบสิบ่รู้ว่าศิลปินผู้ใดน้อออกมาหั่น โตน้อยพอสมควรละเด้ อยู่กลางก็เลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่บอกเลยว่าพูน หางแถวใส่คำว่าพูน บ่เป็นตาอยู่ไกลเด้อเนาะพี่น้องเนาะ แอดเพ่นขึ้นภาพให้เบิ่งเด้อ คำว่าอาญะสิใส่โคตรสามโคตรเลยเนาะ บอสโจเพิ่นบอกว่าถ้าเป็นนี่งานฟรีเด้อพี่น้อง ถ้าบ่ต้องว่าหลาย แค่เก็บบัตรละ 100 ซื่อๆนี่ บอกเลยว่าคืนนี้เกินกว่า 20,000 คน บ่ว่าแต่ล้านแตก 2 ล้านแตกเลย บอสโจว่าเนาะพี่น้องเนาะ สุดๆอีหลี เพิ่นก็ลงภาพมาให้เบิ่งประมาณ 4 ทุ่ม 40 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ สนามกว้างใหญ่ไพศาลเต็มทุกอณู แทบสิบ่มีหม่องย่าง บอสโจย่างไป เอิ้นว่าบอสโจย่างไปแผ่เงินให้เขา ให้เขาทางวัดเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหม่องสิย่องว่าจะไปว่าซะว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ โพดโพถ้าไทโนนสัง ไทบ้านโนนศิลา เพิ่นว่าบ่แม่นมาเบิดจังหวัดพุ้นติว่าซั่น <laughs> จังหวัดใกล้เคียงก็ไปเนาะพี่น้องเนาะ แอดเพ็ญเห็นอยู่เด้ มาจากบุรีรัมย์พะนะ มาไกลเอากะด้อปานนั้นเพิ่นก็มา เพิ่นฮักแพงฮักหอมอีหล่าน้อยคักปานนั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ ต่างคนต่างก็มีศิลปินที่ชื่นชอบของไผของมันเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าสุดๆ สุดๆ อีหลีมื้อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ บอสโจบอกว่าตะลึงงันเลย โอ้โห บอสโจอ่อนซ้อน อ่อนซ้อน สะพัดว่าแสดงมาว่าแม่นตรงนี้หลายกว่าหมู่พุ้นล่ะ ความหมายของเพิ่น ยืน 20,000 ขึ้นพี่น้อง บอกเลยว่ายิ่งกว่าคำว่าอาญะ ภาษาไทยก็มากมายก่ายกองเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาจังซั่นล่ะ บัดนี้บอกเลยว่า เอ๊ะ แลงนี้น่าสิมีไลฟ์สดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แลงนี้เจอกันอยู่ไสวะติ แลงนี้วันที่ 10 เนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 10 เจอกันที่ บอสโจเพิ่นว่า วันที่ 10 เจอกันที่บ้านโนนม่วง ตำบลศิลาอีกแล้วพี่น้อง คำว่าศิลานี่มาอีกแล้วเด้อ ตำบลเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ ตำบลศิลานะคะ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะคะ สำหรับมื้อนี้อีหล่าน้อยกับพ่อก็ได้บินไปแต่ 7 โมงเช้าพุ้นล่ะ ไปทำการอัดรายการหมอลำไอดอล คาดว่าก็สิงวดเข้ามาแล้วเด้ ใกล้สิเข้าฮอดโค้งสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามชมได้ แลงนี้ก็ 18 นาฬิกาถึง 1 ทุ่มเนาะพี่น้องเนาะ 6 โมงฮอดทุ่มหนึ่ง ทุกวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็เวลาบ่าย 3 โมง 45 นาทีเป็นต้นไปนะคะ ก็คงจะจบลง 1 ชั่วโมงเช่นกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสองมื้อเด้อพี่น้องเด้อ ศุกร์เสาร์นะคะ สำหรับหมอลำไอดอลมื้อนี้ บอสโจกับอีหล่าน้อยก็สิบินกลับมาแสดงอยู่ที่ขอนแก่นคือเก่าเนาะ ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ที่ขอนแก่น แล้วก็มื้ออื่นก็สิมาเจอกันเด้ บัดนี้แอดเพ็ญก็รออยู่เด้ ตั้งหน้าตั้งตารอเนาะ วันที่ 11 พฤศจิกายน มื้ออื่น มื้ออื่นนะคะ ที่อุดรนะพี่น้องเด้อ แลงนี้ให้เป็นของไทยขอนแก่นก่อนเนาะ ท่านใดอยู่บ้านใกล้เรือนเคียง หรืออยากจะไปพบพ้อที่ขอนแก่นก่อน ก็เชิญไปได้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ที่บ้านโนนม่วง ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะพี่น้องเนาะ อันนี้ไปพบไปพ้ออีหล่าน้อยได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือข่าวสารสำหรับมื้อนี้ มาอ่อนซ้อนคำว่าอาญะกันเนาะพี่น้องเนาะ ทุกท่านขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาซอยกดติดตามกดไลค์กับแอดเพ็ญ กดแชร์ให้พร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหากว่าแชร์ก็พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวันซื่อๆ ABJ ก็ติดสอยห้อยตามมาโลด กดออกปั๊บโลดเนาะพี่น้องเนาะ ฝากแชร์ว่าจังซั่นนะคะ หากท่านใดสิเข้ากลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อ ไปติดต่อไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้ก็พูดคุยกันไปนะคะ แต่บอสโจได้ประกาศไว้ว่าช่วงต่อไปนะคะ ก็คือสิเริ่มไลฟ์ในวันที่ 18 เป็นต้นไปนะคะ วันที่ 18 ก็คือสิปล่อยเพลงของอีหล่าน้อยนะคะ อีหล่าน้อยสิปล่อยเพลงใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เอิ้นฮักนางเอกน้อยนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เช้านี้ 9 โมงเช้าเป็นต้นไป น้องแซมกะได้บันทึกเสียงนะคะ ก็คือปล่อยเพลงของน้องแซมเด้อพี่น้องเด้อ หมอลำอินดี้เรคคอร์ดเด้อพี่น้องเด้อ ลำเพลิน สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ว่าจั่งซั้นบ่ ช่อง โอ้ ตาย มันหลายสับสนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาไปตามนั่นเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมไปกดแชร์ กดชม กดแชร์ให้กับน้องแซมเด้อพี่น้องเด้อ น้องแซม น้องแซมของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ผัวนอกสมรสว่าซั่นว่า น้องก็เป็นผู้หนึ่งที่มีสุ้มเสียง บอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์เนาะพี่น้องเนาะ ซอยเชียร์ ซอยดันเด้อพี่น้องเด้อ น้องแซมนะคะ เช้านี้ 9 โมงเช้านะคะ ไปซอยแชร์นะคะ อ่ะ ท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องของแอดเพ็ญ เป็นกำลังใจให้กับช่องเพชรแสงตะวัน ABG ขอให้ทุกท่านเฮงๆ ปังๆ เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ นี่เรามาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ